มาค่ะ ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกคนครับ
กี่ปีแล้วกับงานวันสนั่นจอครับ <laughs> เรามี
ทำไมคำนี้คุ้นๆจัง
เออคุณคุณมา
ประมาณได้นับ ไม่รวมโควิดประมาณเนี่ยจะหกเจ็ดครั้งแล้วนะครับ
อ่า
ประมาณหกเจ็ดครั้งครับ
แต่ทุกครั้งเราก็จะมีละครมาให้แฟนๆได้รอดู
ก็จะมีใช่ครับก็จะมีผลงานให้ติดตามปีละเรื่องครับ
ปีเลยเนาะ
ก็ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่ะอย่างอ่ะเราย้อนเป็นปีปีนี้ก่อนนะที่ผ่านมา
ครับผม
นะอ่าถือว่าเรื่องที่เราเล่นนี่ก็กระแส็ดีเหมือนกันเนาะ
ก จริงๆต้องขอบคุณคุณผู้ชมขอบก่อนก่อนอื่นเลยนะ ผมต้องขอบคุณทีมงานก่อน ขอบคุณพี่สารขอบคุณพี่เกดขอบคุณคนเขียนบท ขอบคุณทีมงานทุกคน ขอบคุณนักแสดง คือทุกคนเป็นเอ่อปึกแผ่นเป็นแรงแรงเดียวแรงใจเดียวกันที่ทำให้ผลงานมันออกมาดีขนาดนี้แล้วที่สำคัญที่สุดคือคุณผู้ชมและแฟนๆที่ให้ผลตอบรับพวกเราดีขนาดนี้ครับ
ก็คือแบบส่วนมากจะจะได้ได้บทค่อนข้างที่จะแบบว่า เราได้ใช้ฝีมือเราจริงๆทุกเรื่องเลยเหมือนกันเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ มันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีแต่ทุกเรื่องที่ได้ก็คือหนักทุกเรื่อง แล้วก็ฝีมือก็ต้องแบบคือถามว่าฝีมือไหมผมว่าผมตั้งใจดีกว่า ผมเป็นคนไม่ได้เก่งแต่ว่าผมเวลาผมทำการบ้าน ผมต้องทำเยอะ เยอะมากกว่าคนอื่นหรือเปล่าไม่รู้แต่เราทำเยอะมากๆ เวลาคนอื่นพูดถึงเวลาทำการบ้านทำไมทำน้อยจังอะไรจำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เราแบบต้องทำเยอะมากๆจริงๆครับ
แต่ผลที่ออกมาก็ถือว่า อ่า
เกินคาดเกินคาดเกินฝันมันรู้สึกว่าสำหรับผมผมรู้สึกว่าในเส้นทางอาชีพของการแสดงเนอะเรตติ้งมันก็เป็นเหมือนเอ่อเป็นเหมือนเกรดที่บอกว่าเราทำงานผลงานชิ้นนี้เป็นยังไง
ถือว่าเกิน
มันก็รู้สึกว่าเราสำเร็จตรงนี้แล้วสำหรับผมในในในหน้าที่ละครอะไรเงี้ยเราต่อจากนี้ผมก็จะทำงานด้วย passion ทำงานด้วยที่รัก แล้วเราไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วสำหรับผมทำงานด้วยรัก แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมได้ ได้ข้อคิดดีๆเหมือนเรื่องที่แล้ว ได้ความสนุกเหมือนเรื่องที่แล้ว ได้สิ่งดีๆจากเราจากทีมงานของเราได้จากช่องวันของเราครับ
อ่ามาในปีนี้ครับอ่าที่เปิดตัวไป
ครับผม ก็จริง
เรื่องอะไรเอ่ย
ๆ ก็เปิดตัวไปก็เป็นเรื่องปุบปับมากปุบปับรับโชคอะไรอย่างงี้
ค่ะ
คือทุกอย่างเกิดรวดเร็ว แล้วก็ได้ไปยืนบนเวทีสองเรื่องมีสองเรื่องเรื่องแรกก็คู่กับพี่ฟิล์มเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน แต่ว่าคู่ไหมไม่ได้คู่แต่ว่าเล่นเรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกัน
โอเค แล้วก็กำลังหาหาหาตรงนี้อยู่
อ่าอ่าหาคนที่อ่า
คือผม ผมกับพี่ฟิล์มกำลังหาหาตรงกลางอยู่ใช่แล้วก็มีเรื่องทายาทหมายเลขหนึ่งก็
อ่าหาตรงกลางอยู่อ่า เป็นไงครับเรื่องนี้ค่ะ
เป็นละครฟอร์มใหญ่ มากๆ ก็อยากให้ติดตามเพราะว่ามีเลือดใหม่ของช่องวันเยอะมากๆ แล้วก็มีนักแสดงระดับท็อประดับตำนานระดับแบบฝีมือคืออย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพี่นก พี่แหม่มพี่แท่งพี่อ่ำ พี่ดูพี่แป้งแล้วก็ยังมีนักแสดงอีกมากมายยังเป็นเลือดเลือดใหม่ของช่องวันด้วยที่รอจะออกมาโชว์ให้คุณผู้ชมได้ดูอะไรเงี้ยก็ดีใจที่แบบว่ามีละครเกี่ยวแบบนี้แบบนักแสดงทัพแบบเยอะมากๆแล้วก็เป็นละครเกี่ยวกับ Family Drama ที่คนน่าถูกใจและชอบครับ
วันนี้เราได้รับบทเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
ก็เป็นทายาทครับแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนติดตามว่าเป็นยังไงคือผมเรื่องนี้เอาจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ผมพูดได้น้อยที่สุดเลย
อ่า
ใช่เรื่องนี้ผมพูดอะไรไม่ได้เลย
เพราะเรากลัวจะหลุดอะไรออกมาเนาะ
เขาย้ำแล้วห้ามพูดอะไรเลยครับ
อ่า
แต่เรื่องนี้เรารวยแน่นอน
ว่า
โอ้แน่นอนครับ
อ่า
แน่นอน
เพราะเราเป็นทายาทเนาะ
ทายาทครับ
แล้วเราได้ทำเราจะได้ร่วมงานกับพี่ๆที่แบบเบอร์ผู้ใหญ่เบอร์ต้นๆของช่อง
จริงๆก็ใช่ก็มีผู้ใหญ่ที่ยังไม่เคยร่วมร่วมงานด้วยไม่ว่าจะเป็นพี่นกแล้วก็พี่อ่ำก็ไม่เคยพี่ดูก็ไม่เคยพี่แป้งก็ไม่เคยแต่พี่แหม่มเนี่ยเราเคยเล่นมาด้วยกันแล้วสมัยผมแบบโอ้ยหัวเกรียนๆเลย สมัยหัวเกรียนใส่ชุดทหารอะไรอย่างเงี้ยครับก็ห้าปีที่แล้วรู้สึกห้าปีที่แล้วก็คิดถึงแม่ๆได้เจอแม่ๆอีกครั้งก็ยังเหมือนเดิมแม่ๆยังน่ารักแล้วก็ยังเอ็นดูผมเหมือนเดิมครับ
แล้วก็พออันเนี่ยไม่ว่าจะแบบกี่ปีมาเราก็ยังมีแฟนๆที่ยังแบบติดตามเราอยู่
ก็ขอบคุณมากจริงๆทุกวันนี้ไปไหนก็ต้องขอบคุณช่องวันขอบคุณ ที่เราทำผลงานออกมาเราเวลาเราไปไหนเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ตัวคนเดียวไม่ว่าจะไปจังหวัดไหนก็จะมีคนคอยมารับเราหรือว่าเราเราไปอีเวนท์ที่ไหนก็ ขอบคุณพลังงานดีๆขอบคุณกำลังใจดีๆที่ไปด้วยกันไปอยู่ด้วยกันไม่ต้องเอาอะไรมาเลยแค่ ไปหากันเวลาผมมีงานแค่นี้ผมมีความสุขมากแค่ได้เห็นได้เจอกันโอเคอาจจะทักทายน้อยบ้างอ่ะเยอะบ้างแต่ก็อย่างน้อยเราก็ยังได้เจอกันครับ
แค่ได้เห็นหน้ากันเนาะ แต่ก็ด้วยความที่ตัวเองก็แบบไม่ได้ไม่ได้รับงานแบบบ่อยด้วยเนาะ
จริงๆก็ที่ผ่านมาหลังจากสงครามสมรสก็มีอีเวนต์ไปตลอดอะไรเงี้ยครับก็ยังโชคดีที่ได้เจอแฟนคลับ เอ่อคนที่เป็นแฟนคลับเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเรามีงานที่ไหนเจอกันที่ไหนอะไรเงี้ยก็สำหรับใครที่ไม่เป็นแฟนคลับก็เรียนเชิญนะครับบ้านยังต้อนรับอยู่
อ่าแล้วมีมีที่ไหนไหมที่แบบแฟนๆจะแบบสามารถไปติดตามเราได้อะไรเงี้ยมีช่องทางไหน
<laughs> ครับผม จริงๆก็มีใน Instagram หรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆในในแอปพลิเคชันต่างๆในโซเชียลมีเดียมีแฟนเพจของผมอยู่แล้วอะไรเงี้ยหรือจะเป็นเอ่อ Instagram ของผมก็ได้อะไรเงี้ยครับแต่ในแฟนเพจก็จะบอกทุกอย่างอะไรอย่างงี้ครับมีข่าวคราวให้ติดตามว่าเราจะไปไหนทำอะไรอะไรเงี้ยครับ
อ่ะอย่างตอนนี้เนาะช่องวันอย่างที่เราเห็นเด็กๆเต็มบ้านเต็มช่อง
ใช่ผมเองบางคนผมยังยังไม่รู้จักเลยคือน้องคือเราทำงานถ่ายละครจนเราไม่ได้เข้าไปในองค์กรไม่ได้เข้าไปในช่องแล้วพอมาเจอเฮ้ย น้องหน้าตาดีทุกคนเลยน้องหล่อทุกคนเลยสมัยนี้แล้วก็ดูมี passion ในการทำงานมากๆอะไรเงี้ยก็ยินดีกับช่องวันยินดีกับน้องๆที่มาเป็นครอบครัวช่องวันนะครับก็ขอให้แบบ แฟนๆติดตามน้องๆเยอะๆอะไรเงี้ยน้องๆตั้งใจแล้วก็เก่งแน่นอนครับ
อย่างนี้แบบว่าเวลาแบบน้องๆเข้ามานี่เราต้องมีแบบ ท่องชื่อนะเพราะว่าครอบครัวโต
ไม่เราเราบางคนจำไม่ได้เราก็ไอ้หนูเฮ้ยเราเองอะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าพูดอาจจะพูดหยาบบ้างเพื่อแบบให้น้องสนิทอะไรอย่างงี้เพื่อแบบทำลายกำแพงน้องอะไรแต่ว่าผู้ชายผู้ชายคุยกัน
ว่าน้องอาจจะเก่งๆเห็นเรา
แต่เด็กสมัยนี้ก็แสบครับแสบ <laughs> แสบครับเด็กเจนนี้ก็แสบอยู่ครับ
มีตัวจี๊ดบ้างไหมคะมีตัว
โอ้ยมีหลายคนเลยหลังจากที่มองมองมีหลายคนเลย มีหลายคนแล้วครับ
โอเคอ่ะถ้างั้นฝากอ่ะ
ก็ ขอฝากผลงานของผมด้วยนะครับทั้งผลงานเก่าแล้วก็ผลงานใหม่ที่กำลังจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นทายาทหมายเลขหนึ่งแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ยังบอกชื่อไม่ได้สำหรับใครที่อยากรู้ว่าไปไหนก็สามารถติดตาม Instagram ได้นะครับเราไว้เจอกันครับ